มาเราโมันมาเราพอเอานี่เดินซื้อกันเดน้กันกองเชียแมหลายค่ะกองเชียแม่เอาของเคียอะไรของเกียวก็เหนือของเียงเออกองเชียโอ้ยเออมันเดียวเยวมั้ยมันสีเต้นอืมมาลนต้โอ้ยปวดหัวเต้น

อย่างเี้ยเดี๋ยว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 อะไรอย่างไรอะไรอย่างไรเยาเลือดเหรอเขาเป็นยังไีไปไหมโอ้รู้เอ็มทีรน้แล้วอะไรกี้เลยแบบนี้ไปไหมพ่อไปดึงสายไปดึงเสียกห

ขึ้นแบบนี้ขึ้นขึ้นเออขึ้นแล้วอืมออ้ยคักเนี่ยซัมเลสซัำเ็จแล้วอื้หลายเด้อค่ะ